มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คิดว่าขยะและกำลังจะทิ้ง ตรวจหวยย้อนหลังหนึ่งปีถูกรางวัลด้วย กลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันทีหลังมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่เก่าของคุณลุงระบุว่า คิดว่าขยะและกำลังจะทิ้งเมื่อตรวจหวยย้อนหลังหนึ่งปี จากภาพดังกล่าวนะคะ เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลข หกสองแปดสองห้าห้า จำนวน สอง ใบ เมื่อนำมาตรวจพบว่าถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัวได้รับเงินรางวัลไป สี่พัน บาทค่ะ หลังจากได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิเช่นบอกว่าขึ้นเงินได้ไหมครับ ปีนี้ หกเจ็ด แล้ว ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่าได้ครับ มันห้ามเกิน สอง ปี โชคลาภมันจะมาในรูปแบบนี้ค่ะ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ได้จริงเหรอ และอื่นๆอีกมากมาย คิดว่าขยะกำลังจะทิ้ง เมื่อตรวจดู ถูกรางวัลด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ